สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะหมอซีนก็ได้เกียรตินะคะ เข้ามาร่วมงานของ Galderma ค่ะ บริษัทที่นำเข้าฟิลเลอร์ Restylane นะคะ กับคาวตราค่ะ วันนี้นะคะ Dr.Seen Clinic ก็มารับโล่นะคะ คลินิกที่ใช้ฟิลเลอร์นะคะ สูงสุดระดับประเทศ ยี่สิบ คลินิกแรกค่ะ มาดูนะคะว่าภายในงานจะเป็นยังไงค่ะ
ขอแสดงความยินดีให้กับ Doctor Seen Clinic ค่ะ
นี่ก็ได้มาแล้วนะคะกับโล่รางวัลนะคะคลินิกนะคะที่มียอดใช้ฟิลเลอร์ Restylane ฟิลเลอร์จากสวีเดนสูงสุด ยี่สิบ คลินิกอันดับแรกนะคะของประเทศค่ะ โล่นี้นะคะก็จะเป็นโล่ที่ใช้การันตีนะคะว่า Dr.Seen Clinic นะคะมีการใช้ฟิลเลอร์สวีเดนหรือฟิลเลอร์ Restylane นะคะเยอะนะคะแล้วก็ใช้ของแท้แน่นอนค่ะแล้วก็คลินิกของเรายังมีการสั่งอย่างต่อเนื่องทุกๆปีนะคะได้รับโล่ทุกๆปีค่ะ Dr.Seen Clinic ก็จะขอขอบคุณลูกค้าของเราทุกท่านนะคะที่เชื่อมั่นแล้วก็ไว้วางใจในคุณภาพและฝีมือการให้บริการของ Dr.Seen Clinic ค่ะหมอซีนจะคงคุณภาพและพัฒนาคุณภาพให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ